Attack Shark R11 Ultra ครับ เมาส์ตัวนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมพอสมควร เพราะว่ายอมรับตรงๆเลยว่าตอนแรกอ่ะผมไม่ได้สนใจมันเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มาจากแบรนด์ Attack Shark เพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบจากเมาส์แบรนด์จีนทั่วไปอ่ะมันก็อาจจะเป็นรองพวก ATK ใช่ไหมเพราะว่าด้วยชื่อชั้นของเขาอ่ะแต่พอผมได้ลองใช้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่ามันดีกว่าที่ผมคิดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ติดตามผมนะครับ ผมจะเป็นคนที่เจออะไรก็จะบอกอย่างนั้นนะครับ จะรีวิวตามตรงไม่ได้มีการอวยนะครับ เมาส์ตัวนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังตามความรู้สึกจริงๆที่ได้ลองใช้ครับ ขอเชิญพบกับรีวิว Attack Shark R11 Ultra ครับ คือเมาส์ตัวนี้ครับโดดเด่นมากนะครับ เพราะว่าเขาเปิดตัวด้วยลวดลายคาร์บอนนะครับลวดลายจะเป็นแบบนี้เขาจะมีอยู่2ลวดลายนะครับ คือลวดลายที่เป็นแบบเป็นตารางแบบนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งลวดลายก็ตามภาพนี้เลยนะครับ นั่นแหละผมเห็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกแปลกใจพอสมควรเพราะว่าเฮ้ย Attack Shark เขากล้าทำอะไรแบบนี้ด้วยหรอ แล้วก็ด้วยความที่ชื่อของ Attack Shark อ่ะมันจะเป็นเมาส์ budget จากจีนใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็ถามว่า budget ไหมผมคิดว่าไม่แล้วนะ เพราะว่าราคาหน้าร้านนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ ของที่ให้มาในกล่องก็ตัวเมาส์1ตัวเนาะ นี่นะครับหน้าตา เนี่ยครับด้านล่างเขาจะเป็นลวดลายอีกแบบหนึ่งนะครับจะลวดลายไม่เหมือนด้านบนนะแล้วก็ตัวรับครับอันนี้เป็นโลโก้ Attack Shark ตัวรับตัวนี้ 8K นะครับ feet เมาส์อีกหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ grip tape ผิวเรียบว่ะไม่ได้มี texture ขรุขระเลยแต่ก็หนึบๆดีนะสายเคเบิลครับแข็งๆนะอันนี้เสียบเล่นไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็เป็นสติกเกอร์ Attack Shark ครับ คือตัวนี้ครับ Attack Shark R11 Ultra นะครับมันจะมีความเหมือนกับเมาส์ของแบรนด์ Epi นะครับตัวนั้นรู้สึกจะเป็น Epi Key หรือเปล่าชื่อประมาณนี้นะครับทุกอย่างเหมือนกันหมด 100% อันนี้ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าเคยรีวิวรุ่นก่อนๆแล้ว แล้วก็ตัวนี้ครับเพื่อนๆลองดูภาพเปรียบเทียบแล้วกันทุกอย่างมันเหมือน 100% นะครับเพียงแต่ว่าของ Epi สีจะมีความเยอะกว่านะครับแต่เรื่องของสเปคเรื่องของหน้าตาเรื่องของรูด้านหน้าทุกอย่างเหมือนกัน 100% นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเลือกตัวไหนก็ได้ โอเคครับน้ำหนักนะครับหนักอยู่ที่ประมาณ50 กรัมครับถือว่าเบาพอสมควรนะอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับเขาบอกว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ composite นะครับวัสดุคาร์บอนคือมันจะแข็งแรงแล้วก็จะมีความเบานะครับอย่างที่2คือเมาส์ตัวนี้ใช้แบตอยู่ที่ประมาณ300มิลลิแอมป์นะครับถือว่าเป็นก้อนเล็กเพราะฉะนั้น50 กรัมถือว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างเบาพอสมควรถ้าเกิดเทียบกับรูปทรงนะเพราะว่ารูปทรงดูแล้วไม่ใช่เมาส์เล็กนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ไซส์กลางๆเหมือนกันมาดูเรื่องสัดส่วนก่อนความยาวนะครับประมาณ124มิลนะครับถือว่าเป็นเมาส์ที่ไม่เล็กนะเมาส์ตัวนี้ไม่เล็กนะครับแล้วก็ตรงกลางไม่แคบตรงกลางมีความกว้างเหมือนกันเดี๋ยวขอวัดนิดนึงส่วน grip จับเนี่ยมีความกว้างประมาณ59มิลถือว่าเป็นเมาส์ที่กว้างพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่สูงเหมือนกันเป็นเมาส์ที่ไม่สูงด้านหน้าจะแคบนะครับแล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ไม่ได้นูนโด่งมากโดยรวมแล้วรู้สึกว่าจะเป็นเมาส์เตี้ยๆนะส่วนสูงประมาณ38มิลนะครับ feeling การจับผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่คล้ายๆพวก Half Eight อะแล้วก็คล้ายๆ Viper เหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่มันแบนเนี่ยแหละตรงนี้ก็ไม่ได้สัมผัสอุ้งมือเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับคนที่มือขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่คนมือขนาดเล็กก็จับได้เหมือนกันเพราะว่า 124 มิลมันก็ยังไม่ยาวเท่าพวก 128 มิลที่เป็นพวกเมาส์ไซส์ใหญ่นะครับ การจับนะครับ palm grip ได้แน่นอน แต่ก็คนมือใหญ่อย่างผมจับก็ลนๆนิดนึงนะ คนมือเล็กเนี่ยจับ palm grip ได้ดีแน่นอน Claw grip ก็รู้สึกว่าโอเคนะ เพียงแต่ว่าตรงนี้มันเตี้ยถ้าใครที่ชอบอะไรที่ชนอุ้งมือชอบแบบ knuckle claw หรือว่าชอบอะไรสัมผัสอุ้งมือเยอะๆ ผมคิดว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่พวก relax claw หรือว่าพวก fingertip ผมคิดว่าโอเคมากๆเลย เพียงแต่ว่าตรงกลางมันไม่ค่อยแคบเท่าไหร่ การที่จะจิกตัวเมาส์ก็อาจจะทำได้ไม่ดีมากนักนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือเรื่องของวัสดุกับพื้นผิวเว้ยคือด้วยความที่เขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้ทำมาจากคาร์บอนใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคาร์บอนผสมพลาสติก ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นคาร์บอนแท้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคาร์บอนแท้มันอาจจะเบากว่านี้ แล้วก็อาจจะแพงกว่านี้ คือด้วยเรื่องของราคา ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่budget พอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเป็นคาร์บอน100%คาร์บอนทั้งตัวเมาส์ ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่นะ แต่พื้นผิวคาร์บอนตรงเนี้ยที่เป็นลวดลายตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลย เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันแปลกดี พื้นผิวตรงเนี้ยถ้าเอาเล็บขูดอะ จะได้ยินเสียงนั่นแปลว่าพื้นผิวมันไม่เรียบนะครับ แต่ตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่ามันรู้สึก มันมี texture สากๆดีอะรู้สึกว่าตัวเมาส์มันไม่ลื่นดี อันนี้ผมชอบนะ เรื่องนี้ผมชอบนะ แล้วก็ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงคงทนพอสมควร เขาบอกว่าเขามีการเคลือบ ice coating มา มันจะทำให้ตัวเมาส์มีความเย็น ซึ่งอันนี้จริง ผมรู้สึกว่าอันนี้ผมเล่นในห้องแอร์นะ ผมรู้สึกว่าแม่งเย็นๆว่ะมันเหมือนมันเก็บความเย็นหน่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญถ้ามือเหงื่อออก มันดูดน้ำด้วย อันนี้ผมรู้สึกเองเลย คือถ้ามือเปียกๆอ่ะ มาจับแล้วรู้สึกว่ามือมันจะมีความแห้งนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะมีการดูดความชื้นลงไป ต้องลองเองว่ะเฮ้ยแต่ผมพอใจกับเรื่องพื้นผิวตรงนี้มาก พอใจกับเรื่องวัสดุมาก เมาส์ตัวแรกที่อยากเปรียบเทียบคือ WL เมาส์หญิงนะครับ เพราะว่าเรื่องของลวดลายมากกว่า คือตอนแรกผมคิดว่าเจ้า R11 มันจะเลียนแบบเมาส์ตัวนี้หรือเปล่า แต่ถ้ามาดูเรื่องของ Aero Shape คนละทรงเลยนะครับ ขนาดเนี่ยคนละแบบกันเลย เพราะฉะนั้นเทียบไม่ได้นะครับ ตัวที่ผมคิดว่ามีความใกล้เคียงกัน ผมรู้สึกว่าเป็น Half 8 ว่ะ พอเวลาจับเจ้า R11 อ่ะ มันให้ feeling แบบ Half 8 ว่ะ คือจะเป็นเมาส์ที่มีความแบนๆ แล้วก็ตรงกลางไม่ได้เว้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีความทู่ๆ ไม่ได้แหลมนะครับ แต่ถ้าเกิดดูลายเส้นใน Aero Shape ก็ตามนี้เลยนะครับ เจ้า Half 8 เนี่ยจะมีความโด่งบริเวณส่วนบนกับส่วนท้ายนิดนึงนะครับ ซึ่งตัวที่ผมเอามาเปรียบเทียบคือ Half 8 Extreme นะครับ สังเกตว่าเป็นเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาจะเป็นคาร์บอนแค่ด้านบนกับด้านหลังว่ะ ด้านข้างบริเวณ grip จับยังเป็นพลาสติกอยู่นะ แต่ก็เจ้า Extreme ตัวนี้โคตรแพงนะครับ ผมยังไม่มีปัญญาได้ลองใช้นะ แพงมากครับตัวนี้ อีกหนึ่งตัวที่มีความคล้ายผมคิดว่าเป็น Lamzu Maya X นะ เป็นเมาส์ที่ไม่สูงนะครับ เป็นเมาส์ที่แบนๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางไม่ได้แคบเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ตรงกลางกว้างทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แต่ถ้าดูลายเส้นใน Aero Shape ก็ตามนี้เลยนะครับ มีความต่างกันเล็กๆนะครับ เจ้า Maya X จะมีความสูงกว่านิดนึงนะครับ แต่ความยาวเท่ากันคือ 124 มิลนะครับ ก็นั่นแหละ Maya X ดูจะใหญ่กว่านิดๆ แต่โดยรวมผมให้ feeling คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่า R11 แบนกว่านิดๆนะครับ R11 มีความแบนกว่านิดๆ แต่โดยรวมเป็นเมาส์ที่กว้างทั้งคู่ เป็นเมาส์ที่แบนทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ครับสามารถใช้บลูทูธได้ด้วยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เป็น PixArt 3950 Max นะครับ เพราะว่าเขามีการจูนที่สามารถรีด DPI ได้ถึง 42,000 นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะ ด้านหน้าตัวเมาส์มี detail เล็กๆนะครับ เป็นจุดเป็นรูตรงนี้นะครับ ซึ่งของ Epic ก็มีตรงนี้เหมือนกันนะ ส่วนของสวิตช์คลิกนะครับ จะมีความเตี้ยพอสมควรเลย ตรงนี้มีความเตี้ยมากๆนะ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ที่แบนๆนะครับ ไม่ได้เว้าสอดรับกับนิ้วนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะชื่นชมเลยคืองานดีไซน์ส่วนของสวิตช์ว่ะ แม่งเป็นสวิตช์ที่ ใช้แรงนะครับ ใช้แรงแล้วก็มีความนิ่งมากๆ ไม่ได้มีความสั่น ไม่ได้มีความโยกนะ เนี่ยผมเอานิ้วแตะๆเอานิ้วดันๆนะครับ สังเกตว่าตัวสวิตช์มีความนิ่งพอสมควร ผมค่อนข้างพอใจนะ เพียงแต่ว่าจะเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดนิดนึง ตัวนี้ใช้เป็น Omron Optical นะครับ รองรับการคลิกที่ประมาณ 70 ล้านครั้ง ไม่โยกนะครับ ไม่ลั่นนะครับ Pre-Travel ไม่ค่อยมี Post Travel ก็ไม่ค่อยมี เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งที่นิ่งมากเลย ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของงานดีไซน์ส่วนข้างในนะ น่าจะไม่ค่อยเกี่ยวกับ Omron เท่าไหร่ ฟังเสียงคลิกนิดนึงฮะ เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดพอสมควร แต่มันมีความนิ่ง เพราะฉะนั้นผมถือว่าคุ้มกับการใช้แรงของเราอะ Scroll wheel แบ่ง step ชัดเจนดี แล้วก็เป็น scroll wheel ที่แอบลื่นนิดนึงนะครับ แอบลื่นนิดนึง Backward forward มีความบางมากนะครับ ข้อสังเกตผมคิดว่าเป็น feet เมาส์อะ feet เมาส์ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันเป็น feet ที่ ตามสไตล์ Attack Shark อะไม่ได้มีความลื่นเท่าไหร่ feet ตรงนี้เป็น feet control นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับรองรับการตั้งค่าผ่านเว็บด้วยนี่นะครับ หน้าตาตัวนี้ control hub top/attack shark นะครับ กดเข้ามา ก็จะเจอกับการตั้งค่าปุ่มต่างๆเนอะมีค่า config นะครับ มี4 config ให้เลือกนะครับ ตรงนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ ไปดูที่เซนเซอร์นะครับ คือค่าจากโรงงานเนี่ยมันจะสตาร์ทที่1,200นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แล้วรู้สึกว่ามันเร็วไปให้มาปรับในซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ผมก็มาตั้งเองที่ 800 นะครับ แล้วก็ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับ เราใช้ที่ 8,000 เลยนะครับ Ripple Distance 3 ค่าครับ เพราะว่าใช้เป็น 3950 เนอะแล้วก็การตั้งค่าเซ็นเซอร์ต่างๆ สามารถปรับได้นะครับ Motion Sync Ripple Correction นะครับ ที่แถบ Advanced นะครับ ตรงนี้ก็เรื่องของพวก Debounce Time นะครับ ก็ผมแนะนำเป็นพวก 4 ดีกว่าเนอะแล้วก็ตรงนี้ครับ Hunting Shark Competitive Mode นะครับ เขาบอกว่าตัว เมาส์เนี่ยจะมีค่าการส่งสัญญาณเซ็นเซอร์ที่มีความเข้มข้นนะครับ ก็คือเหมือนแบบใช้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แต่ตัวเมาส์ก็อาจจะกินแบตนะครับ ซึ่งเวลาตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานมั้ง เช่นถ้าเกิดไม่ใช้เมาส์1นาที ตัวเมาส์ก็จะปิดโหมดนี้อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ long distance mode นะครับ ก็สามารถใช้งานเมาส์ได้ระยะไกลขึ้น แล้วก็สัญญาณจะมีความเข้มข้นมากขึ้น แต่ก็จะกินแบตนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ sensor performance mode ก็คือ low power กับ high power นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดเราใช้ polling rate ที่ 8,000 นะครับ มันจะเลือกตรงนี้เอง ก็คือพูดง่ายๆ มันจะทำให้เซนเซอร์มีประสิทธิภาพที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเขาจะบังคับเลือก ถ้าเกิดเราใช้ polling rate 8,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ polling rate ที่ 1,000 นะครับ ก็สามารถเลือก low power กับ high power mode ได้ ก็คือประหยัดพลังงานนะครับ กับใช้ประสิทธิภาพสูงสุดขึ้นหน่อย แต่ก็อาจจะกินแบตขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้เขาให้แบตที่ประมาณ 300 มิลลิแอมนะครับ ผมถือว่าเป็นก้อนเล็กเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ polling rate 1,000 นะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 80-90 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะกินแบตพอสมควรเลย polling rate 8,000 นะครับ ประมาณนี้เลย มีเด้งไป 8,200 ด้วย ความรู้สึกในการใช้งานอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปครับ เป็นเมาส์ที่เซอร์ไพรส์ผมพอสมควร เพราะว่าตอนแรกเลยผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้เลย ผมก็คิดว่ามันก็แค่เป็นเมาส์คาร์บอนราคาถูกตัวหนึ่งแหละ แต่พอได้มาจับได้ลองมาใช้จริงๆ เอ้ยมันมีหลายเรื่องที่รู้สึกว่าน่าใช้ดีนะครับ อย่างแรกเลยคือความสวยของเขานะครับลวดลายตรงเนี้ยลวดลายคาร์บอนตรงเนี้ยมันสวยนะ มันสวยนะ แล้วก็มี 2 ลวดลายให้เลือกนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอาแล้วกันว่าลายไหนมันสวยกว่ากัน ข้อ2ไอ้เรื่องของวัสดุกับเรื่องของไอ้การเคลือบไอ coating ตรงเนี้ยมันเย็นจริงนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นที่พื้นผิวของเขานะ เพราะว่าเมาส์ตัวอื่นที่ผมเคยจับนะ ที่มันเคลือบ ice coating เหมือนกันก็ไม่ได้เย็นเท่าตัวนี้นะเพราะฉะนั้นพื้นผิวค่อนข้างโอเค แล้วก็มีความทนพอสมควรเลย มีความทนมากๆเลย ข้อ 3 เรื่องของราคาครับ ที่เราดูหน้าร้านเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 2,200 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้โค้ดนู่นนี่นั่นก็อาจจะได้ต่ำกว่า 2,000 เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นราคาก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้าง budget พอสมควรนะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบเรื่องของประสิทธิภาพกับเรื่องของวัสดุอ่ะ เมาส์คาร์บอนราคาประมาณ 2,000 ผมคิดว่าโอเคเหมือนกันแหละ ข้อสังเกตนะครับ ข้อแรกผมคิดว่าเป็นเรื่องของแรงในการกดนะ เมาส์ตัวนี้ใช้แรงในการกดพอสมควรนะ แต่ในมุมผมนะ ผมมองว่าเป็นข้อดี เพราะว่ามันทำให้สวิตช์มีความนิ่งพอสมควร เมาส์ตัวนี้สวิตช์โคตรดีเลย น่าจะเป็นเรื่องของงานดีไซน์ภายในของเขานะครับ ข้อ 2 เรื่องของเซนเซอร์นะครับ อันนี้จากความรู้สึกที่ผมได้ลองเล่นนะ ปกติผมจะเล่น DPI 800 ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเกมอะไรทุกเกมนะผมจะใช้แค่ 800 นะครับ แต่ 800 อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น DPI ที่มีความเร็วกว่าเมาส์ตัวอื่นที่ผมใช้อ่ะก็เลยคิดว่าเรื่องของค่าความเบี่ยงเบนของ DPI เมาส์ตัวนี้น่าจะมีปัญหาเหมือนกัน คือผมใช้ 800 แต่เมาส์ตัวนี้มันจะเร็วกว่าเมาส์ตัวอื่นๆที่ผมเคยใช้ครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับ เป็นข้อสังเกต แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เขาจะมีฝาแฝดของเขาคือเจ้า Epic Key นะครับ ก็ตัวนั้นยังไม่มีวางขายในแอปส้มอ่ะ ผมก็หาไม่เจอเหมือนกัน ก็พอได้ลองใช้ตัวนี้แล้วก็ ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะ ผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่ก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับ เราก็ยังไม่เคยจับเมาส์คาร์บอนลวดลายนี้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็น budget คาร์บอนที่น่าใช้งานอีกตัวหนึ่งครับ ก็ฝากไว้แล้วกัน ผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ ก็ไปสอยกันแล้วกันนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ